กล้องชัดยิ่งขึ้นจอลื่นยิ่งกว่า สวัสดีค่ะนะคะวันนี้อ้อมก็มาพร้อมกับเจ้า Realme เจ็ด ไอ เครื่องนี้ค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะเขาได้ฉายาเลยว่าถ่ายรูปสวยขึ้นแล้วก็จอลื่นยิ่งกว่าเพราะว่าเจ้าตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้องหลังถึง สี่ เลนด้วยกันและที่สำคัญค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ Ultra Smooth ค่ะ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายเกมคอเกมนะคะ ตัวนี้คือต้องบอกเลยว่าเหมาะมากๆด้วยราคาไม่ถึงหมื่นนะคะแต่ว่าให้สเปคมาจัดเต็มมากแค่ตัวหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็กล้องหลังถึง สี่ เลนเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้วนะคะสเปคของเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้างเลยกันเลย ตัวนี้เนี่ยเขาให้หน้าจอนะคะเป็น Ultra Smooth อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ดังนั้นเวลาที่คนเนี่ยเล่นเกมนะคะไม่ว่าจะปัดจะไถจะเล่นจะเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาให้ความ smooth นะคะได้ดียิ่งกว่า นอกจากส่งตัวหน้าจอแล้วนะคะ ตัวกล้องก็ไม่แพ้กันนะคะ รอบนี้เนี่ยตัวกล้องนะคะกล้องหน้าเนี่ยเขาจะมีให้หนึ่งตัวด้วยกันแต่ว่ากล้องหลังเนี่ยให้มาถึง สี่ เลน ในราคาที่ไม่ถึงหมื่น รุ่นเนี้ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะในส่วนของตัวกล้องแล้วก็ตัวหน้าจอแล้วนะยังไม่พอตัวนี้เองมาพร้อมกับ Snapdragon หกหกสอง ซึ่งต้องบอกว่าใครที่เป็นคอแบบว่าเล่นเกม อยากได้หน้าจอที่มี refresh rate ตัว Hertz นะคะอยู่ที่ เก้าสิบ Hertz นะคะถ้าเป็นตัวรุ่นพี่เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนั้นเนี่ยจะราคาสูงขึ้นมาอีก แต่ว่ารุ่นนี้ค่ะเหมาะกับใครที่บอกว่าอยากหาสมาร์ทโฟนราคาไม่ถึงหมื่นตัวนี้ถือว่าโอเคเลยตอบโจทย์นะคะด้วย Snapdragon หกหกสอง หน้าจอ เก้าสิบ Hertz และตัวกล้องหลังเนี่ยถึง สี่ เลนด้วยกันว่าจะถ่ายรูปด้วยกล้องหลังหรือว่ากล้องหน้าเนี่ยก็ให้ความละเอียดแล้วก็สวยคมชัดเหมือนกันรวมไปถึงการเล่นเกมค่ะตัวนี้เนี่ยยังให้แบตเตอรี่นะคะมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อีกด้วย ซึ่งเขาบอกว่าสามารถเล่นเกมนะคะต่อเนื่องยาวนานถึง สิบสาม ชั่วโมง นอกจากในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะที่บอกว่าให้มา ห้าพัน และยังชาร์จเร็วเล่นเกมนานถึง สิบสาม ชั่วโมงแล้ว อีกหนึ่งจุดเด่นค่ะที่บอกว่ารุ่นหลังๆของ Realme เนี่ยเขาเด่นมากคือเขารองรับการชาร์จไฟนะคะจากตัวเครื่อง คืออย่างสมมติในตัวเครื่องเนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่ใช่ไหมคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็แล้วแต่สามารถถ่ายโอนไฟตัวแบตเตอรี่นะคะจากตัวเครื่องไปยังอุปกรณ์ต่างๆ ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหูฟัง headset เนาะหูฟังบลูทูธของทาง Realme นะคะหรือจะเป็นในส่วนของตัว Smart Watch นะคะตัวนาฬิกาตัวนี้ของทาง Realme เนี่ยก็สามารถแชร์ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะตัวไฟเนี่ยเข้าเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นได้ด้วย ที่สำคัญค่ะนะคะยังมีในส่วนของการชาร์จเร็วค่ะอยู่ที่ สิบแปด วัตต์อีกด้วย ได้แบตอึดนะคะแบตเยอะเล่นเกมได้ลื่นๆกับหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะคะนอกจากในส่วนของตัวการเล่นเกมแล้วนะคะที่ลื่นๆกับจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ตัวกล้องนะคะก็ไม่แพ้กันนะคะตัวกล้องนะคะคือฝังอยู่ใต้หน้าจอความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะด้วยในส่วนของตัวเลนส์นะคะ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่เจ็ดหนึ่ง นะตัวนี้นะเป็นเลนส์ของ Sony ด้วยนะดังนั้นเวลาคุณถ่ายรูปเนี่ยจะได้ภาพที่คมชัดแล้วก็สวย ยังมีโหมดให้ได้อื่นมากมายนะคะ ซึ่งโหมดของการถ่ายกล้องหน้าก็จะมีโหมดกลางคืนนะคะการถ่ายแบบวิดีโอ การถ่ายแบบรูปถ่ายนะคะปกติแล้วก็จะเป็นในส่วนของรูปคนการถ่ายคนเซลฟี่สวยเนี่ยนะคะกล้องหลังค่ะก็ไม่แพ้กันนะคะกับความละเอียดของเขาเนี่ยจะมีถึง สี่ เลนด้วยกันนะคะกับตัวแรกอยู่ที่กล้องหลักนะคะหก สิบสี่ ล้านพิกเซล เลนส์ถัดไปค่ะจะเป็นเลนส์ ultra wide นะคะความอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลด้วยกัน ถัดไปค่ะนะจะเป็นเลนส์ macro ค่ะอยู่ที่ สอง ล้าน แล้วก็อีกหนึ่งเลนส์ค่ะจะเป็นเลนส์แบบถ่ายภาพแบบบุคคลนะสองล้าน พวก bokeh การถ่ายแบบ portrait แบบหน้าชัดหลังละลายอีกหนึ่งเลนส์ด้วยกันนะคะรวมทั้งสิ้นเนี่ยสี่เลนส์จัดเต็ม แค่ตัวเลนส์กล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านนี่ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะกับการถ่ายส่วนของโหมดต่างๆ ซึ่งตัวกล้องหลังเนี่ยเขาก็จะมีโหมดมาให้เล่นนะคะ หลากหลายโหมดมากๆ ซึ่งในส่วนของ Realme นะคะที่เราได้เล่นในหลายๆรุ่นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเขาถ่ายรูปค่อนข้างสวยก็โอเคเลยนะคะซึ่งโหมดที่มากับเจ้า Realme เจ็ด ไอ รุ่นนี้นะคะก็จะมีโหมด Night Filter ปรับแสงในส่วนของภาพกลางคืนให้สวยได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองโหมด Panorama นะคะโหมด Portrait การถ่ายรูปคนนะคะโหมดผู้เชี่ยวชาญต่างๆยังมีในส่วนของการปรับฟิลเตอร์นะคะเพราะรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นต่างๆให้เราได้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะอย่างที่เจอกันยังมีในส่วนของโหมดนะคะ bokeh นะคะมี slow motion มีโหมดถ่ายแบบภาพยนตร์ได้ด้วยนะคะโหมด time lapse นะคะแล้วก็แบบสแกนในส่วนของข้อความนะมี ultra macro มี Google Lens นะคะซึ่งตัวกล้องเนี่ยทุกคนก็คือสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นแบบเป็นเลนส์ไหนเป็นกล้องหลักเลนส์รูปคนต่างๆ ซึ่งฟิลเตอร์แล้วก็การถ่ายรูปเนี่ยง่ายขึ้นมากๆนี่นะคะตัวนี้เนี่ยก็ให้แรมมาอยู่ที่ แปด นะคะแล้วก็รอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ด้วยนั่นเองตัวนี้จริงๆคือพอใช้แหละนะคะกับแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คือถือว่าสบายๆเลยอยู่ได้ยาวๆมันจะเป็นโหลดแอปเล่นเกมต่างๆนะคะก็จัดเต็มกับเจ้าเครื่องนี้นะคะกับ Realme เจ็ด ไอ นั่นเองค่ะนอกจากในส่วนของการถ่ายภาพนะคะที่ได้รูปที่สวยๆแล้ว การถ่ายวิดีโอค่ะจากเจ้าตัว Realme เจ็ด ไอ ก็ไม่แพ้กันเพราะเจ้าตัวนี้นะคะสามารถบันทึกวิดีโอ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ frame rate ด้วยกัน แล้วก็สามารถบันทึกวิดีโอนะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะที่ สามสิบ frame rate แต่จุดเด่นอย่างหนึ่งเลยค่ะของเจ้าตัวนี้คือการถ่ายวิดีโอแบบ slow motion ความเร็วอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะตัวนี้ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ในส่วนของเจ้า Realme เจ็ด ไอ นะคะตัวนี้มีให้เลือกสองสีด้วยกันนะคะกับเจ้าตัวนี้ชื่อว่า Polar Blue นี่โอ้โหก็มีความเล่นแบบสีสวยๆนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสีค่ะชื่อว่า Aurora Green นะคะก็จะเป็นสีเขียวสวยๆใครที่สนอกสนใจชื่นชอบหรือว่ามองหาสมาร์ทโฟนนะคะที่ถ่ายรูปสวยเล่นเกมได้จัดเต็มเมื่อคุณจะเป็นคอเกมเมอร์เป็นสายถ่ายรูปนะคะที่สำคัญราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นไม่ถึงหมื่นแต่คุณได้ Snapdragon หกหกสอง ได้จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะคะได้ได้ในส่วนของแบตเตอรี่ ห้าพัน แชร์ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ตัวไฟให้กับอุปกรณ์อื่นได้ด้วยนะคะมีส่วนของคันชาร์จไวตัวกล้องเลนส์หลังถึง สี่ เลนจัดเต็มแบบนี้นะคะมีระบบการสแกนลายนิ้วมือให้ด้วยในราคาแค่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนตัวหนึ่งนะคะที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆกับเจ้า Realme เจ็ด ไอ นั่นเองค่ะเอาเป็นว่าใครนะคะที่อยากจะจับจองเป็นเจ้าของกับเจ้า Realme เจ็ด ไอ นะคะก็ง่ายๆเลยอย่างที่ย้ำกันตลอดค่ะถึง สาม ช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าร้าน IT City และ ซี เอส ซี ของเราทุกสาขาเลยนะคะใกล้ที่ไหนไปได้ต้องบอกเลยว่าเรามีสาขานะคะเป็นร้อยๆสาขาครอบคลุมทุกทั่วประเทศเลย หรือว่าจะเป็นในส่วนของช่องทางที่สองสำหรับใครที่บอกว่าไม่อยากออกไปไหนนะคะกับ ดับเบิลยู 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 IT City Online ของเรานั่นเอง โอ้โหเนี่ยช็อปกันได้ช็อปออนไลน์สบายๆ ส่งฟรีถึงบ้าน แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ที่ต้องบอกว่าใครไม่มีไม่ได้กับแอป Shopee ของเรานะคะมีจำหน่ายถึง สาม ช่องทาง สะดวกช่องทางไหนไปได้เลย และเดี๋ยวรอบหน้าครั้งหน้าครั้งต่อไปค่ะนะคะวิดีโอต่อไปเราจะมีในส่วนของสมาร์ทโฟนตัวไหน น่ารักน่ารักหรือว่าเจ๋งๆ เทพๆแบบนี้มาแนะนำกันบ้างติดตามได้เลยแต่วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ